บ่าวต้อมจะนำไปแช่น้ำเนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่าวต้อมจะปลูกไว้กินบ่าวต้อมจะเฮ็ดแบบว่าปลอดสารพิษเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวบ่าวต้อมสิมาบอกวิธีเนาะปลูกผักบุ้งเนาะนี่ นี่ก็คือขี้แพะพี่น้องนี่คอกแพะ เฮ็ดแบบ คล้ายๆอ่าเกษตรผสมผสานเด้อพี่น้องเด้อ นี่ บนนี้เขาก็จะปลูกผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะนี่ ก่อนถ้าจะปลูกทุกครั้งเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามีฝุ่นคอกเนาะควรใส่ก่อนเนาะ สำหรับผักบุ้งจีนพี่น้องนี่ ว่านไปก่อนเนาะ เราต้องใส่ก่อนเราปลูกเสมอเนาะ บ่หมายความว่าเราปลูกแล้วเราจะใส่ นี่ หลังจากเราใส่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเรามีรถเนาะเราก็จะเอารถมาปั่นเนาะ ถ้าเราบ่มีรถพรวนดินเนาะเราควรใส่ค้าหรือว่าใส่จอบใส่จกก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ เราก็มาเฮ็ดจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ผสมมันเข้ากันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ประมาณนี้พี่น้อง อย่าผสมเลิกหลายพี่น้อง ควรผสมแต่หน้าดินเนาะพี่น้องเนาะ อย่าขุดลงเลิก เนาะแต่ว่าบ่ต้องจะใส่รถ หลังจากเขาปั้นแล้วเนาะก็จะได้ประมาณนี้เนาะ วิธีเฮ็ดนานพี่น้องสำหรับมือใหม่เนาะแต่ว่าสำหรับบ่ต้อมเองนี่บ่จำเป็นต้อง ควรกวาดเอาหน้าดินเนาะ ควรกวาดเอาหน้าดินเนาะพี่น้องเนาะ มาแปะไว้นี่ซึ่งนี่ ควรกวาดเอาหน้าดินมันเด้อพี่น้องเด้อถ้าไผบ่มีหน้าดินก็ใส่จกก็ได้ถ้าดินไผแข็งเนาะ อันนี้บ่ต้อมปั้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พอแล้ว หลังจากเราได้แนวนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะใส่คาดเนาะพี่น้องเนาะนี่ ใส่คาดกวาดลบนี่เนาะลบเหลี่ยมมันเนาะนี่ลบเหลี่ยมมันเนาะ นี่คือมันเป็นอย่างที่เนาะเขาลบเหลี่ยมมันเนาะ นี่คือเขาลบเหลี่ยมมัน นี่เนาะพี่น้อง ลบเหลี่ยมมันประมาณนี้ดึงมาจังที่เนาะ วิธีเอาหญ้าขึ้นเนาะพี่น้องเนาะวิธีเอากวาดหญ้าเขาควรกวาด ยึงขึ้นเนาะพี่น้องเนาะยึงขึ้น กวาดน้ำแล้วยึงขึ้นพยายามตีแบบยึงขึ้น ให้ดินออกจากหญ้า ตียึงขึ้นเนาะ มันก็จะเหลือแต่หญ้าเนาะ มันก็จะเหลือแต่หญ้า หลังจากเขากวาดอันนี้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเขาก็จะตีขอบเนาะ เขาก็จะตีขอบมันให้มันเป็นอย่างที่เนาะกันน้ำไว้เนาะพี่น้องเนาะนี่ เฮ็ดให้มันเป็นกันน้ำเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นฤดูแบบว่า ยามแล้งมันบ่แม่นยามฝนเนาะถ้ายามฝนเนาะเฮ็ดโกงๆเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าบ่เฮ็ดโกงก็ได้แต่ว่าสำหรับบ่ต้อมเฮ็ดเนาะบ่เฮ็ดโกงตัวเห็นหลายหลายคนเขาเฮ็ดจังซี่เนาะ นี่ยามฝนเนาะ เขาจะเฮ็ดหลบเหลี่ยมเนาะ แต่ว่าสำหรับบ่ต้อมเองจะบ่เฮ็ดแนวนี้เนาะเพราะว่าพุ่นจะออกเวลาเราใส่พุ่นใส่ปุ๋ยเนาะ มันจะออกเนาะบ่ต้อมเฮ็ดแบบนี้ กวาดบ่มันสูงเนาะพี่น้องเนาะนี่ กวาดบ่มันสูง นี่พี่น้อง ในมันเบิ่งมาเบิ่ง ในผักบุ้งจีนเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าภาษาลาวเขาฮ้องว่าผักบงเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่ต้อมจะมาปลูกให้พี่น้องเบิ่งเนาะ วิธีวิธีปลูกเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้อมคัดสรรมาแล้วเนาะ คัดสรรสูตรที่ว่าปลูกแล้วงามเนาะก็คือมันจะมีอยู่หนึ่งวิธีสองวิธีสามวิธีเนาะก็คือวิธีที่หนึ่งนี่ก็คือ การใช้เมล็ดเนาะว่าน ว่านเนาะ แล้ววิธีที่สองก็คือเป็นการกรีดร่องกรีดแบบนี้เนาะเบิ่งใกล้ๆนี่ กรีดร่องเป็นแถวแบบนี้เนาะวิธีที่สองเนาะ นี่ แล้วเขาก็เอาในเนาะจิตจิตจิตใส่เนาะ นี่เนาะแล้วเขาก็เอาดินถมหรือเอาแกบถมก็ได้ ปกเนาะแต่บ่ต้อมจะมาใช้วิธีที่สามพี่เนาะ วิธีนี้ก็คือเนาะ วิธีที่ว่าบ่ต้อมปลูกหลายๆคนถามเนาะอยู่ในอัน YouTube เนาะถ้าว่าบ่ต้อมปลูกแนวไหนเนาะเดี๋ยวบ่ต้อมจะมาบอกเนาะ วิธีปลูกก็คือการปลูกคือดำนาเด้อบ่ต้อมใส่ตลอดเนาะแต่ว่าไล่ไก่ก่อนพี่น้อง นี่พี่น้อง สาเหตุที่ว่าบ่ต้อมเห็นบ่ตัดไม้มาเฮ็ดไก่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็แพะพุ่นพี่น้องแพะ บ่ต้อมเลี้ยงแพะกับไก่นำเนาะพี่น้องเนาะ สาเหตุพี่น้อง เข้าเรื่องเฮาพี่น้อง <laughs> วิธีที่สามเด้อนี่ เดี๋ยวบ่ต้อมจะปลูกให้เบิ่งเนาะใส่มือหรือว่าใส่อันนี้ก็ได้พี่น้องนี่ ใส่ยุบเอานั่นนี่ก็ได้แต่ว่าบ่ต้อมจะใส่อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็คือการยิบ เนาะสำหรับมือใหม่ประมาณสามหรือสี่ในเนาะ จำลงเนาะ สามหรือว่าสี่ในเนาะ จำลง สามหรือสี่ในเนาะจำลงเนาะ สามหรือสี่ในจำลงเนาะพี่น้องเนาะถ้าคนบ่สำนานเนาะ ก็จะปลูกแบบนี้เนาะ ถ้าเฮาสำนานพี่น้องถ้าเฮาสำนานแบบนี้ ถ้าเฮาสำนานเฮาสิจับหลายๆเนาะเฮาจะยุบหลายๆเนาะเฮาจะเฮ็ดอย่างนี้ นี่เห็นเนาะหนึ่งสองสามเนาะหนึ่งสองสามเนาะมันก็จะไว เห็นเนาะพี่น้องนี่ นี่เห็นเนาะ นี่ถ้าคนปลูกโดดมันจะสำนานมันก็ไวพี่น้อง นี่ถ้าเขาจะปลูกแบบนี้ไปเลย นี่ ถ้าเขาปลูกใหม่เขาก็จะอาจจะเฮ็ดแบบนี้เนาะ แบบนี้เนาะแต่ถ้าเขาปลูกโดดเขาก็ไวเนาะพี่น้องเนาะ ไวอยู่ได้พี่น้อง สี่มือพี่น้อง อันนี้ ตัวนี้นี่บ่าวต้อมปลูกอ่ะนะ ลิ้น เสียดายพี่น้องเสียดายฝุ่นเสียดายอันนั้นเสียดายอันขี้แบะเพราะว่าขี้แบะนี่คอกแพะเนาะนี่ คอกแพะบ่าวต้อมแล้วบาดนี้แพะมันขี้ลงพี่น้องมันขี้ลงแล้วมันมา ตกใส่แถวนี้เนาะ ก็คือน้ำมันไหลสูบมาอยู่แถวนี้บ่าวต้อมก็เลยมาเฮ็ดเนาะแต่ปกติบ่าวต้อมปลูกก็คือลอกพุ้นเนาะลอกใหญ่เนาะแล้วก็ทางหลังเนาะพี่พี่ทางหลังเนาะพี่ ก็คือบ่าวต้อมปลูกทางหลังนํเนาะพุ่น เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้ บ่าวต้อมเฮ็ดแบบว่า หนึ่งเนาะก็คือเฮ็ดอ่าเสียดาย <laughs> เสียดายพื้นที่แล้วก็ อยากแบ่งเป็นล็อกเนาะก็คือ อยากได้อันน่ะนี่ขี้แพะนี่แหละก็คือเสียดายขี้แพะเนาะ มันอุตส่าห์มันไหลลงมาแล้วฮะก็เลยแบบว่าเฮ็ดแบบ ส่วนผสมผสานเนาะพี่น้องเนาะ การเฮ็ดส่วนผสมผสานก็คือการเฮาเอาเนาะ สิ่งทุกอย่างเนาะ ในส่วนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะเกื้อกูลกันเนาะ เกื้อกูลกันก็คือเนาะแพะเนาะแพะหรือว่าแบะเนาะ มันกินหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ แพะหรือว่าแบะมันกินหญ้าเนาะ หลังจากมันกินแล้วมันกระท่ายเนาะพี่น้องเนาะแล้วมันกระท่ายมูลออกมาเนาะ หลังจากมันถ่ายมูลออกมาแล้วเฮาก็มาปลูกผักพี่น้องมาปลูกผัก เนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมันเกื้อกูลกันเนาะเพราะว่าเฮาเฮ็ดสวนนี้มันจะ มีหญ้าอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะก็คือมันจะมีหญ้าอยู่แล้ว ถ้ามันมีหญ้าแล้วเฮาก็ควรเลี้ยงสัตว์นะพี่น้องสัตว์กินหญ้าเนาะ หลังจากมันกินหญ้าแล้วมันก็ขี้ออกให้เฮาเป็นพุ่นเนาะหลังจากนั้นเฮาก็ประหยัดเงินได้เนาะพี่น้องเนาะ ประหยัดต้นทุนได้ในการเฮ็ดเกษตรก็คือ เฮาจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยหลายหรือว่าอาจจะบ่ได้ใส่เลยพี่น้องเพราะว่าดินมันมี อินทรีย์วัตถุเนาะ ถ้าเฮาจะซื้อเขามันก็แพงเนาะพี่น้องเนาะเพราะปัจจุบันนี้เงินมันก็ เฟ้อได้อยู่ประเทศลาว เฟ้อเนาะพี่น้องเนาะมันหยังก็แพงเนาะ หลังจากเขาปลูกแล้วเนาะพี่น้องเนาะนี่ หลังจากเขาปลูกแล้วเขาก็เอาแกบเนาะเอาแกบหรือว่าจะเป็นแกบเก่าหรือว่าเป็นฟางเนาะเป็นฟางเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็มาโหยเนาะโหยปลูกหน้ามันเนาะพี่น้องเนาะ โหยปลูกหน้ามันแล้ว หลังจากเขาโหยเรียบร้อยแล้วเขาก็หดน้ำหดน้ำซ้ำมันซุ่มมันเปียกเนาะแต่ว่าอย่าให้ ซุ่มมันเปียกจนเกินไปเพราะว่าดินมันจะแน่นเนาะก็คือให้ซ้ำมันเปียกให้ดินเปียกเนาะ หลังจากเฮาหดให้มันดินเปียกแล้วก็คือมื้อหนึ่งเนาะยามแลงถ้าเป็นยามแลงเฮาจะหดสองครั้ง ตอนเช้า ตอนแลงเนาะในกรณีตอนแลง หดก่อนตาเว้นจะตกดิน ห้ามหด ตะเวนตกดินแล้ว มันจะเกิดเชื้อราเนาะตอนเช้าก็คือเฮาหดแต่เช้าเนาะซ้ำพี่น้องตื่นเช้าแหละก็คือหดเลย แต่ว่าตอนแรกนี่ห้ามเนาะก็คือตะเวนซ้ำนี่นี่ ควรหดเลย เพราะว่าผักมันจะกินตัวนี้ก็คือมันจะสังเคราะห์แสงตัวนี้เนาะ แล้วบ่าวต้อมจะมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะพี่น้องเนาะผักบุ้งจีนทางหลังบ่าวต้อมปลูกไว้เนาะได้ประมาณแปดเก้าวันเลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือเนาะสูตรนี้บ่าวต้อมจะปลูกไว้กินเด้อพี่น้องเด้อบ่าวต้อมจะใส่ขี้แพะเนาะที่ว่าบ่าวต้อมมีเนาะนี่ นี่ ขี้แพะเนาะ บ่าวต้อมจะนำไปแช่น้ำเนาะพี่น้องเนาะก็คือบ่าวต้อมจะปลูกไว้กินบ่าวต้อมจะเฮ็ดแบบว่าปลอดสารพิษเนาะก็คือบ่าวต้อมปลูกหน่อยเนาะนานเดียวเนาะ ก็คือบ่าวต้อมจะเฮ็ดไว้กินก็คือจะไปแช่น้ำขี้แพะเนาะแล้วไปผสมกับเจือจางกับน้ำเนาะไปเจือจางกับน้ำแล้วเฮาเอามาหดเนาะก็คือจะเป็นปุ๋ยเนาะ ใส่ทดแทนปุ๋ยเคมีได้พี่น้อง แต่ท่านใดเนาะอยากแบบว่าขี้เกียจเนาะอยากใส่ปุ๋ยเคมีก็ได้เนาะพี่น้องเนาะก็คือ เนาะโหยบางๆเนาะสามารถใส่ได้เลยเนาะแล้วบ่าวต้อมจะมาแนะนำอีกเนาะในการปลูกเนาะหัวใจหลักของมันเด้อพี่น้องเด้อก็คือหัวใจหลักเลย หลักๆเด้อก็คือดินพี่น้องบ่าวต้อมแนะนำไปเกือบคู่คลิปเพราะว่าการเฮ็ดสวนหรือว่าการปลูกผักนี้เนาะให้พี่น้องจื้อไว้ ถ้าดินบ่ดีเนาะดินเป็นกรดเนาะกรดสูงหรือว่าด่างสูง เวลาให้ปุ๋ยให้ธาตุอาหารธาตุไนโตรเจนลงไปเนาะ ผักของเฮาจะบ่ได้กินให้พี่น้องสังเกตเบิ่งธาตุดินไผดีเนาะเวลาใส่ปุ๋ยเนาะผ่านไปประมาณ สองสาม มื้อใบมันจะเขียวงามนั่นก็คือดินพี่น้องเป็นกลางเนาะ ถ้าดินผู้ใดเนาะใส่ปุ๋ยลงไปแล้วยังซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้อมขอแนะนำเนาะถ้าเป็นดินใหม่เนาะบ่ต้อมแนะนำหาขี้เถ้าแกบหรือว่า ให้จูดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนาะเป็นพุ่นจูดขี้เหงื่อจูดเนี่ยก็ได้เอาแต่ขี้เถ้ามันเนาะมาโหยเนาะแล้วปั่นใส่ดินเนาะถ้าดินไผเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเนาะใส่ขี้เถ้าถ่านเนาะหรือว่าขี้แกบจูดใส่หลายอยู่แล้วแต่ว่ายังขี้ร้ายเนาะบ่าวต้อมแนะนำเนาะใส่อินทรีย์วัตถุเนาะ หรือว่าห้ามเพิ่มธาตุด่างเข้าไปอีกเพราะว่าดินของท่านมันอาจจะเป็นด่างเนาะก็คือเฮาต้องเบิ่งตัวจริงเนาะบ่าวต้อมก็บอกบ่ได้ว่าดินของท่านเป็นหยังเนาะเพราะว่ามันต้องแก้ตามสถานการณ์ที่ว่า ดินพี่น้องเนาะในบ่อนนั้นเป็นแนวใดพี่น้องก็คือจะฮู้ดีกว่าบ่าวต้อมเนาะก็คือคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ก็คือตรงทางหลังนี้บ่าวต้อมจะปลูกไว้กินเนาะเอาไว้ใส่ต้มมี <laughs> เอาไว้ลวกกินนะพี่น้องเนาะก็เลยจะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีถ้าบ่าวต้อมใส่เนาะบ่าวต้อมจะใส่เนาะปุ๋ยสูตรสิบแปด แปด แปดเนาะบอกไว้เนาะเพื่อหลายๆคนอยากจะรู้ว่าใส่ปุ๋ยสูตรหยังเนาะพี่น้องเนาะก็จะประมาณนี้คลิปนี้ ขอขอบใจพี่น้องที่ติดตามรับชมเนาะจะจบคลิปหรือว่าถ้าบ่เข้าใจก็สามารถถามได้เนาะถ้าบ่าวต้อมตอบได้บ่าวต้อมก็จะมาตอบให้